สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิรา คมดับพ่อค่ะ อย่างที่ทราบมาเบื้องต้นแล้วเกี่ยวกับการทำงานของเครือข่ายยุวทัศน์ ว่าเครือข่ายยุวทัศน์เราทำงานกันอย่างไร เรามีหน่วยงานไหนบ้างที่คอยมาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ดิฉันขอกล่าวต่อไปเลยว่า เครือข่ายยุวทัศน์เป็นเครือข่ายที่ทำงานเพื่อสังคม คอยส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ให้หมกมุ่นเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เครือข่ายยุวทัศน์ยังคอยสนับสนุนให้เยาวชนเป็นแกนนำของสังคม และพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยการพัฒนาแบบรุ่นต่อรุ่น เครือข่ายยุวทัศน์สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายอื่นได้ทุกเมื่อ เนื่องจากเครือข่ายยุวทัศน์เปิดโอกาสให้ทุกเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ให้สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ค่ะ นอกจากที่น้องๆได้กล่าวมาเบื้องต้นแล้ว ดิฉันขอกล่าวต่อไปเลยนะคะว่าน้องๆในเครือข่ายยุวทัศน์ได้รับรางวัลนอกห้องเรียนอย่างที่ใครอื่นไม่ได้รับที่ไหนมาก่อน ซึ่งเป็นรางวัลที่เยาวชนต้องเรียนรู้และค้นคว้าด้วยตัวเองค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นวิชาชีวิต ซึ่งทุกคนในเครือข่ายยุวทัศน์นะคะ เรามีคติประจำใจที่ว่าการเรียนสอนให้เรามีงานทำแต่การทำกิจกรรมสอนให้คนทำงานเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ